สวัสดีค่ะนะคะวันนี้จะมาอัปเดตเรื่องของเรือดำน้ำนะคะว่าไปถึงไหนแล้วนะคะเรื่องของการแก้ไขปัญหาเครื่องยนต์นะคะก็เดี๋ยววันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะคะคณะทำงานของกองทัพเรือนะคะก็จะไปดูการทดสอบเครื่องยนต์ CHD หกสองศูนย์นะคะเครื่องยนต์จีนเนี่ยนะคะที่อู่ฮั่นนะคะของจีนนะคะซึ่งไปครั้งนี้นะต้องบอกว่าโอ้โหยาวเกือบเดือนนะคะไปถึงวันที่สี่มีนาคมเลยทีเดียวนะคะนำทีมโดยท่านพลเรือตรีธิตินาวานุเคราะห์นะคะซึ่งเป็นรองเจ้ากรมอู่ทหารเรือนะแล้วก็เป็นพี่ชายเตรียมทหารรุ่นยี่สิบสองของท่านเสโอพลเรือเอกชลทิศนาวานุเคราะห์เสนาธิการทหารเรือซึ่งเป็นประธานโครงการเรือดำน้ำด้วยนะคะซึ่งเป้าประสงค์ของการไป ดูการทดสอบเครื่องยนต์ครั้งนี้เนี่ยก็คือเพื่อนำข้อมูลนะคะมาประกอบการตัดสินใจของคณะกรรมการของกองทัพเรือกองทัพเรือนะคะที่นำโดยเสทรนี่แหละค่ะว่าจะตกลงแล้วเนี่ยจะยอมเปลี่ยนเครื่องยนต์ไหมนะคะจากสัญญาคือ เอ่อ เอ็ม ที ยู สามเก้าหก เยอรมันมาเป็น CHD หกสองศูนย์ เครื่องที่พัฒนาโดยจีนหรือเปล่านะคะซึ่งเป็นเครื่องต้นแบบแล้วก็จีนเองก็ยังไม่เคยใช้ใส่ในเรือดำน้ำของจีนเลยนะคะแต่ว่าจีนเนี่ยเขาก็ได้เคยมีการทดสอบระยะที่หนึ่งไปแล้วนะคะที่ทหารเรือไทยจะไปดูเนี่ยก็จะเป็นการทดสอบระยะที่สองนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าจากการพูดคุยระหว่างกองทัพเรือกับตัวแทน ซี เอส โอ ซี ล่าสุดนะคะเมื่อประมาณต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะว่าเราจะยอมเปลี่ยนเครื่องยนต์หรือไม่แต่ขอส่งเจ้าหน้าที่ไปดูการทดสอบด้วยตัวเองก่อนนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทาง ซี เอส โอ ซี ก็เหมือนกับว่าเอาผลงานเอาคลิปมาให้ดูเฉยๆเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้เพราะฉะนั้นบิ๊กจ๊อดพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์นะคะผู้บัญชาการทหารเรือจึงได้สั่งตั้งคณะทำงานขึ้นเพื่อไปดูการทดสอบด้วยตัวเองในส่วนของกองทัพเรือนะก็นำโดยรองเจ้ากรมอู่ทหารเรือนี่แหละค่ะแต่ยังไงก็ตามนะคณะกรรมการบอกว่าการไปครั้งนี้เนี่ยไปดูการทดสอบเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่ากลับมาแล้วเนี่ยจะตัดสินใจได้เลยนะคะว่าจะยอมเปลี่ยนเครื่องยนต์หรือเปล่าเพราะว่าต้องผ่านการพิจารณาอีกหลายขั้นตอนแต่ก็นั่นแหละนะคะว่าเอ่อเรื่องของเครื่องยนต์จีนเนี่ยเรื่องยอมกันจะยอมเปลี่ยนหรือไม่เนี่ยก็ถูกผูกโยงไปกับถึงการที่ประธานาธิประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเนี่ยเพิ่งมาเยือนไทยไปในช่วงของการประชุมเอเปกเมื่อธันวาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีการมาพบปะกับพลเอกประยุทธ์ที่ทำเนียบรัฐบาลและเหมือนมีการคือมีจังหวะที่จะคุยนอกรอบกันพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดกระแสข่าวลือแล้วก็ประกอบกับท่าทีของกองทัพเรือที่เปลี่ยนไปก็คือเหมือนกับว่าจะยอมเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์จีนนะคะจากเดิมเนี่ยถ้าจำได้ในยุคของบิ๊กเท่าพลเรือเอกสมประสงค์นิลสมัยเป็นผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยตัวบิ๊กเท่าเนี่ยยืนกรานมาทุกครั้งเลยว่า ต้องทำตามสัญญาคือต้องการ เอ็ม ที ยู สามเก้าหก แล้วก็ท่านก็เกษียณไปก็ตกมาเป็นภาระของบิ๊กจ๊อดพลเรือเอกเชิงชายนี่แหละว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรข่าวที่สะพัดในห้วงแรกๆที่มีการเปลี่ยนผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยถึงขั้นที่ว่าจะยกเลิกโครงการเรือดำน้ำเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ไปทำโครงการอื่นแทนเช่นการต่อเรือฟริเกตนะคะซึ่งก็ได้รายงานไปแล้วนะคะว่าในงบประมาณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยกองทัพเรือนะคะก็จะชะลอโครงการเรือดำน้ำลำที่สองและลำที่สามออกไปอีกเป็นปีที่สี่นะคะหลังจากที่ถูกชะลอถูกตัดงบถูกถอนงบงบตกน้ำอะไรกันมาสามปีแล้วก็เป็นช่วงโควิดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเสนอไปก็กลัวเดี๋ยวงบตกน้ำอีกเพราะฉะนั้นกองทัพเรือก็จึงไม่ได้เสนอในเรื่องของการจัดซื้อ เรือดำน้ำลำที่สองลำที่สามนะแต่ว่าก็จะเสนอต่อเรือฟริเกตลำใหม่ซึ่งเป็นสมรรถนะสูงลำที่สองนะคะครม.ได้อนุมัติงบผูกพัน พันเจ็ดร้อยล้านงวดแรกจากทั้งหมด หมื่นห้าพัน กว่าล้านไปแล้วนะอ่ะกลับมานะคะก็คือว่าในส่วนของกองทัพเรือ ที่มีท่าทีที่เปลี่ยนไปนะหลังจากที่ สีจิ้นผิงเนี่ยมาพบกับพลเอกประยุทธ์นะในช่วงของเอเปกนะคะเพราะว่ากองทัพเรือเนี่ยจากที่เล่าให้ฟังนะคะว่ายุคของบิ๊กเท่าเนี่ยก็คือต้องทำตามสัญญาอย่างเดียวเลยคือ เอ็ม ที ยู ของเยอรมันนะแต่ว่าพอมาในยุคของบิ๊กจ๊อดพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารเรือนะคะตอนแรกก็เหมือนจะยกเลิกแต่ไปมาก็มีแนวโน้มที่จะยอมเปลี่ยนเครื่องยนต์นะคะโดยเฉพาะเมื่อมีการทำเขาเรียกว่าทำกราฟิกนะคะผ่านสื่อของกองทัพเรือเพื่อทำความเข้าใจกับทั้งกำลังพลในกองทัพเรือแล้วก็ น่าจะผ่านมาถึงสื่อด้วยนะคะว่าเครื่องยนต์ ซี เอช ดี หกสองศูนย์ เนี่ยที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยมันไม่ใช่เครื่องยนต์เรือดำน้ำสำหรับขับเคลื่อนเวลาดำน้ำแต่มันเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำหรับเรือดำน้ำตอนที่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำและก็เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะคะของเรือดำน้ำเท่านั้นนะคะประมาณว่าสบายใจได้มันไม่ใช่โอ้โหอย่างที่กลัวกันว่าใช้เครื่องยนต์จีนแล้วเดี๋ยวตอนดำน้ำไปจะดำไม่โผล่หรือเปล่านะคะเพราะว่าตอนดำน้ำเนี่ยเขาก็ใช้แบตเตอรี่นั่นเองนะคะแต่ว่าอ่ะจริงๆแล้วมันก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีความสำคัญแหละแต่ว่ากองทัพเรือก็พยายามจะทำความเข้าใจในแง่นี้เพราะฉะนั้นก็เลยถูกมองว่าอ่ะนี่เชื่อมโยงกับการที่ท่านนายกเนี่ยคุยกับสีจิ้นผิงหรือเปล่านะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเรารอดูนะคะว่าคณะทำคณะทำงานที่ไปสังเกตการการทดสอบเครื่องยนต์ ซี เอช ดี หกสองศูนย์ หกสองศูนย์ ของจีนที่อู่ฮั่นเนี่ย ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึง ต้นมีนาคมเนี่ยนะคะจะได้ข้อมูลมาประกอบการตัดสินใจอย่างไรหรือไม่นะคะเพราะว่าทางคณะทำงานบอกว่ามันไม่ใช่ว่าเอาข้อมูลจากการดูการทดสอบที่เราจะไปดูเท่านั้นมาประกอบการตัดสินใจมันมีปัจจัยอะไรอีกหลายอย่างนะคะแต่ว่าที่ห่วงกันก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะเราเป็นประเทศเล็กกว่าจีนนะแต่จีนเขามหาอำนาจเพราะฉะนั้นมีแรงกดดันใดหรือไม่หรือว่าถ้ามีการตกลงกันว่าโอเคยอมเปลี่ยนเครื่องยนต์เพื่อไม่ให้โครงการนี้มันล้มเลิกและไม่กระทบความสัมพันธ์เนี่ยจีนเขาชดเชยอะไรให้เรานะอ่ะอันนี้เป็นการบ้านที่วาสนาและนักข่าวเนี่ยนะคะก็คงจะต้องไปหาคำตอบไปตรวจสอบกันมานะคะแต่ว่าเรารอการทดสอบเบื้องต้นก่อนค่ะ